หมายหัวเลย
แค่นี้ก็มีผลงานละไอ้นะ
เฮ้ยอันนี้สนุกอันนี้สนุก
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้มันอันนี้มันอันนี้มัน ไอ้เหี้ย
อันนี้เถิดเทิงเลยแหละ
อันนี้อันนี้ อันนี้ใครได้ใครปีใครปีใครอยู่ที่สุดได้เปรียบ
จะได้ขึ้นหรือเปล่า
อืม
ใครอีกเรื่องหนึ่งใครใครแบบเออ spy หน่อยเออ innocent หน่อย
โอ้โหไม่
เดี๋ยวนี้โก้เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไม่เป็นตัวเลยเออ
นะก็เอาก็
Let it go Let it go Let it go
ยาวยาวเลย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอยู่ในช่องที่ตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ
เฮ้ยจะต่อยเฮ้ยไอ้โรมันนี่มันจะยุ่งอะไรแป๊บนึงแป๊บนึงหยุด
<laughs> ตายแล้ว เอ้ย เราเป็นเพื่อนกันที่ดีมานี่ดิ
เฮ้ย เฮ้ยหยุด
ไม่ยุ่งไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ย อยู่นี่ไงเนี่ย
เอ้ยเราไปทางเดียวกันได้เราไปทางเดียวกันได้เราคุยกันได้เราคุยกันได้
อย่า
ไม่ต้องมายุ่ง
ไม่หยุด
เฮ้ยระเบิด
โดนมาไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไร
เรียบร้อยระเบิดของเราได้ประโยชน์นะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย หนีไปไหนหนีไปไหน
เฮ้ยอย่าแตก เหี้ยเลงโคตรแม่นเลยหาย
อะไรทิ้งของวะลืมละ
บีเปล่า
กระเด็นเลย
อยู่เลย
เอ้ย ใครทำอะไรก็รู้ไม่รู้ ไม่รู้
ไอ้น้อง
I don't know I don't know
อื ม
เอ้ย คิดดีแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้รัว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 เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โลก้าจัดการมาดีดิ
ได้อยู่
อย่าให้มันอย่าให้ได้แชมป์อีก
ได้อยู่
เฮ้ย
ได้อยู่ไอ้ยกล้วยมา
เฮ้ยมันดีได้ไงไม่
อ้าว
ทำไมมันจะไม่โดนวะ โอ้
เออ
มานะ มา
เฮ้ย
อ้าว
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย
เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนมาระเบิด
เออ
the fuck
เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
อ้าวจบแล้ว
โทษครับ
ไม่ใช่ เค เอฟ ซี มาส่งแป๊บนึง
เออ
เฮ้ย
ใครเนี่ย
ใครพูดใครสน
เอ้ย อี
นี่โอทีบเลย
เปิดเปิดเฮ้ย คอมทูไฟ
เฮ้ ย กองยาวเลย
ไปละขอไปก่อน เออแตก
ให้ ให้มินาซัง โอ้ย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 โดนด้วยกันเลย ให้
เอ้ย
คนที่จะว่าให้
เอา
ให้
ให้เจสเน่ให้ให้
ไป เอาไป
แมว
เอาไป ตาย
อ้าวไม่ไม่สนใจเลยเหรอเอื้อทำไมก่อนแล้วยังยังแตกอีก
ตาย ว้าว โอ้ ไอ้อย่าทำอย่างนี้นะ อย่านะ อย่าไปโรอย่าไปโร
อืม
โอ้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  โอ้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยอะไรกูเนี่ย
อย่าไปโร
ไปละเฮ้ยมาตามมาทำไมไอ้เป็ด
โอ้ ย
คาอยู่จุดสุดไอ้ดันไอ้ดันชิน no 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 no
โอ้ยโอร่าโอร่าโอร่า
เอ้ยอย่าอย่า
โอร่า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 
เอ้ยมากันแล้วมากันแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีกันก่อน
โอร่าโอร่าโอร่า
อืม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 
โอร่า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 
เดี๋ยวนะ
โอร่า
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้
โอร่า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  โอร่าโอร่าโอร่า
โอ้ยไหวเลย
แตก
อืมอืมอืม
ต้องมีใครแตกสักคนหนึ่งอะ
โอร่า โอร่าหนึ่งละ โอร่า
อาเจ๊แกส่ง
คนเดียว เอ้า
อืมละ
ไอ้เหี้ยแก๊ปแม่งส่งส่งมาสภาพหีมากไอ้เหี้ยกล่อง
เฮ้ย
มาแข่งกันลอยตัวมา
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใครอยู่สูงใครอยู่นายเออ
เอ้ยอย่าจมอย่าจมอย่าจม
จมไปหมดเลย
จมแน่เลย เออ จมไปก่อนเลย
เฮ้ยน่าทีดิ เย้ เฮ้ยระเบิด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  แต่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 ไปแล้วครับ
อร่อยไหมพี่ ไปแล้วบาย ไปเลย
แป๊บนึง อมตะอมตะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบีไอ้โรมันมานี่ทำไม
เอา
โอ้ย
โว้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 
โอ้ย
โยนไปเลยนี่แย่
เออมานี่
แป๊บนึงแป๊บไม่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 ไอ้บานี่ก่อน
ไป เออ
อยู่นะ
ของไป
ได้นะพี่ได้นะพี่
อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้หมามันหนีอะ
สี่คน
เฮ้บอย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้บอย
อย่าเพิ่งเด็กเด็กอีเด็กเป็ด
อืมอืมอืมโอ้ย
เฮ้บอย
มาสู่ทำได้
โอ้ย ไปนะลาก่อน
มัน นี่มัน
เฮ้บอย
เอ้ยอย่าเพิ่งไม่อย่าเพิ่งโน
เฮ้บอยเอ้าโอ้
เฮ้ยโว้ย
เฮ้บอย
โอ้ยติดจริง
ไอ้เฮียไปโดน
เฮ้ย ระเบิดระเบิดมาไงวะ
เฮียมืด ไอ้สวย
ฮะ ไอ้เอ้า
อืม
เอ้าเอ้าเอ้า
ไหนไหนไหน เกาะเกาะหาเสือเกาะหาเสือ
เฮ้ย
ไม่รอด
ขึ้นมา
ไอ้
ขึ้นมา
ไอ้โรมันมันอีกแล้วเหรอ
ไอ้เพื่อน
ไอ้หมาโรมันนี่ เฮ้ยได้ปลด
เปิดมาก็โดนที
เอาโยนไปทิ้งไป
วันนี้พวกเรา
ไม่ได้เลย
วันนี้บาว
ไปเลย ไปไปเลยไอ้ไอ้ดาก ไอ้ดากชูเอออย่าอย่าอย่าบอกแกไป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 เอาดิเอาเฮียดิเอาดิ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 
ไปไปไป ไป
อ๋อ
ไปไหน
จะไปยุ่งอะไร จะมาอะไรกับกู จะมายุ่งกับกูจะมายุ่งกับกู อย่าไปเออโอ้ยเหี้ย
โดน
โดนเฉย
รอบนี้ต่อให้กินข้าว
เฮ้ยมันปีนขึ้นไปแล้ว
เอ้ย
หมาพุดเดิ้ลหนีไปแล้ว
ความขัดแย้ง
เอ้ามันเดินอยู่อย่างนี้
ลมมาลมมา
เอ้ย
เออแตก เฮ้ยอย่าเพิ่งโดโดโดไปไกลๆ
อืม ปีนอะไร
ปีนิดเลย
ถ้าจะตายก็ต้องตายคู่
<laughs> ตายตายตายให้หมดดิคือตาย
เอามา
อื้อลงไป อย่ามาแตะต้องยอดเสาของฉัน
เย้ ปีนปีน ขึ้นไป โอ้ไม่ทัน
เอาโอ้โหโอ้โห
ลงมา
ร่วงเลย
โคตรโคตรแบนเลย
อุตส่าห์ก่อไว้ อุตส่าห์ก่อไว้แล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรแม่นเลย
เอ้ย อย่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นของผม
นี่
มันคือของผม หนีแหละ เอ๊ะคือยาอะไรหายตัว
โอ้ยกระทะ อืมตั้งกระทะ
เอ้บอย
ว้าว อืมไข่ส้ม
สั่นไปใส่
เฮ้ยลองหนอ่ะ
โผล่ไปไหนเดี๋ยวเอ้าไข่มันแม่นมัน
อืมตั้งกระทะ เฮ้ย โอ้ย
ไอ้ หลบหลบหลบ
เฮ้ย
ดิโตดิโต
หลบอยู่ตรงอี โอ้ยติดโอ้ย
ไอ้ แม่นยำ
อืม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 
ไปละ
ไอ้ ไปละบาย ไปละบาย Let your time
น้ำขึ้นน้ำขึ้น
ใครอยู่ข้างบนกันนะ
เฮ้ย
ไอ้
ลง เฮ้ยดีดีดี
โอ้ลงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ขึ้น
ไอ้เฮียดิ
ไอ้ ไอ้ วัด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  วัด
โอ้โห
แชมป์อะต้องตายไปซะ
โอ้ย
เฮ้บอย เฮ้บอย
มาเราไม่ได้กันไอ้เหี้ย
แย่งขึ้นดิ
มาไม่โดน
อย่าลูก
เฮ้ยเย้เจ๊ชนะชนะโว้ยเย้
เฮ้ยโดนแล้ว
เอื้อเอื้อไม่ลงไม่ลวกไม่ลวกไม่ลงเลย
โอ้ยจมแล้ว
จบเหมือนกัน
ยังยังไม่จบ
เจ๊ชนะเว้ยไปละ กูปอด
อีเฉียวเฉียว
ปอด ปอดปอด ปอด
เอ้ยลงไปดิลงไป ไอ้มีเอ้าชิบหาย ไอ้แดงได้แดงได้แดงได้
ให้ได้
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่าอย่าไอ้มาอย่าเพิ่งอิงไป
เฮ้ยได้อย่างไรได้อย่างไร
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเราคุยกันรู้เรื่องนะ
อย่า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 แบบพุดเดิ้ลอย่าอย่าอย่า
แต่คือมุด
no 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 no
ที่แชมป์โต
no ไปละ
โอ้ยติดอะไรเนี่ย
เฮ้บอย
no no no
เฮ้บอย
เอ้โบย
เฮ้
บอยเฮ้บอย
บอย
เย้รู้แล้ว ทำหัว
เฮ้บอย
บินลูกบิน เอ้ยไม่ทันเลย ปล่อยจบ
<laughs> ลมแรงครับ
ไม่แม่นเราซะเลย
ไม่ใช่ฟ้าซะหน่อย
จับเลย โอ้ตายกันตรงไหนกันไปตายกันตรงไหนกัน
ไอ้นี่ ลมมันลมลมแรงไปหน่อยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอย
เฮ้
ตีไปไหนไปไหน
หลบก่อนหลบก่อนหลบหลบทัน
โอ้ยกูโคตรเข้ากลางไป
โคตรจะมันเลย
นี่เนี่ย
แย่งหน้าเลย
มีปะมีแมทปะ
แมตช์ก็ได้ไปพักกันละเล่นกันสามแมตช์พอ
โอ้
เอ้ยอันนี้
ยอีนี่นรกเลย อีนี่คือนรกเลย
อ่า บีทูยุคแรกเออ
มาพร้อมละ
บี วัน
ก็มีที่ระเบิดน้ำดินที่ระเบิด
ตามเมื่อกี้ออนให้กินข้าวอยู่ตานี้พร้อมละ
โอ้โหโอ้โหมีการอ่อนให้ด้วยเหรอ
ก็กูยืนนิ่ง <laughs> ตั้งแต่เริ่มเกมจนจบเกมมาเมื่อกี้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ
โดนทีบ
โอ้โอ้
้
เลย
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
double kill เลยกู
โอ้ไอ้เหี้ยหายคู่เลย
ไอ้เหี้ยอายหมดเลย
อย่าเข้ามาไม่ได้
ใครไม่จุดชนวนว่าอย่างแม่นเลย
ไม่ได้จุดชนวนน่าจะเป็นระเบิดที่ร่วงลงมาเอง
โอ้ยชอบเลย โอ้โห หมวกสองต้น
เฮ้ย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  เครื่องบินเครื่องบินก่อนน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งระวังนะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกล้วย
เกือบโดนแล้ว
อ
โอ้โหคนแม่นอ่ะกดอะไรปลานะเพื่อน
ืม ที่ขวาขวา
ขวาโอเค
ไปข้างขวาเอ้ย
อะไร ลาก่อน มีคนเนียนแบบอ่าไม่มี
ไอ้นี่
เอ้ยตาตา
ไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่มันฆ่ากันเร็วเพราะว่าไอ้แมปนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
หายหมด อุ้ยเข้ามาเข้ามา
ไปแล้ว
ไปละ
ไป เออ
อื
แตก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 ยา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 เอาข้างหลังเอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังก่อน
ม อืม
เอ้ยเอ้ย
ว้าย
ไปพี่ลงไปด้วยเลย ไอ้ลงไปตามกันเลยอีกตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ไม่โดนไม่โดน
เกมมันเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
รวย
วิ่งมาดิวิ่งมาดิ กล้าเปล่ากล้าเปล่า
เฮ้ย ไม่กล้า มามันอยู่ถึงน้ำหนักไอ้เสื้อ
กล้าเข้าเว้ยกล้าเข้าเว้ย กล้าเดี๋ยวกล้าเข้าเว้ย
ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง ขอโทษครับไม่ล่วงครับ
อย่าให้ล่วงเหรอ ลงไป ลงไปล่วงสักทีเถอะอี
ไอ้
ก็โดดตามเลย โดดลม
ไม่ล่วงครับลงอีก
ไม่แค้นส่วนตัวทั้งสิ้น
แขนไม่แขน
เอาเลยดับ
อันนี้ไม่ได้ขอไอ้หมาก่อน อันนี้
เอ้ยไม่มีการขอทั้งสิ้นที่นี่ไม่มีการขอศักดิ์ศรีมีไว้ให้บากเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
อืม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 จะเปียกละ
เอ้ย เอ้ยอย่าเล่นอย่างนั้นไม่หนุกเลย
เฮ้
เออ
ย
อึด what the โอ้
อืม โอ้ย
รู้จักเปล่า Player Unknown Battleground
อย่าอย่า เออไม่ใช่เนาะ
ไปไปไปสู้
I am Player Unknown Battleground
โอ้ เหี้ย
เอ้ย
มามาเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งมาดิได้จริงก็มาดิ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเกมเขาน่าจะเปลี่ยนนะพี่
โอ้
มาอะไร
ยโอ้ยเฮ้ยกับตกกับตกกับตก
เอ้ย เอ้ย อ้าวฝั่งนู้นสนุกเปล่า
ไม่โดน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 
อยู่ฝั่งนั้นอยู่ได้เหรอ
เออยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง
ไอ้ยฝั่งนี้สนุกดีนะ
เออเปานิ่งเออเปานิ่งเปานิ่ง
เฮ้ยมันมันแข่งตายได้นะ
เออไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้ขอของอยู่คนสุดท้าย หมู
เกมเขาจะเปลี่ยนสักเล็กน้อยนะ
ไม่โดนโอ้ยชิบหาย ไม่โดน
ไปเข้าใจ
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ดิจิบา
เอ้าชิบหาย
มากเลย
โดดแกะโดดโดดไกลไปหน่อย เฮ้ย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 ไปอีกแล้ว
เอ้าโอ้โหโอ้โห
ไปคนแรกเลย
ไม่ได้ส่วนตัวเลยไม่ได้ส่วนตัว
โอ้โห
เอ้ยได้
โอ้โห
เอาไปหมดแล้วเหรอ
อย่า
โอ้โหตกอย่างไวเลย
โอ้โห
ไม่ได้ส่วนตัวอะไรทั้งนั้นแหละ อุ้ย
เฮ้ย ไม่ได้ส่วนตัวเหมือนกันนะไม่ได้ส่วนตัวเหมือนกันเอ้า
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า เอ้าเอ้าเอาตกเองเฉย
ไอ้จะไปจับเขา จะไปจับเขาไอ้ลูกเองเฉย
อุ้ยอืมกระบองเทพ
เฮ้ย
เฮ้ย
กระบองเทพ
บ๊ายบาย
เอ้ย ยัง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 ไอ้นมโอ้
กระบอง
เอ้
เออ
ยยังเว้ย
โอ้
ไปละ
อย่า เชี่ยรู้เลย
เอ้ยเจอของดี
เฮ้ย
เฮ้ยเกมเกมว่าใครจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ
เฮ้ย เอาไอ้คนยีน้ำแข็งก่อนเดี๋ยวนึงหลบก่อน
โอ้
บ๊ายบาย
โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้ใบพัดโอ้ใบพัดไม่ช่วยกันเลย
โอ้
เอ้ย
อ้าว
ไปไปไปแล้วไป
เอ้ยระวังขานะ
ของดีของดีอ๋อบ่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 แต่แต่ติ๊ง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  มีตัวขนเว้ย ว่ะ
ขอนลอยปอนด์ลอยปอนด์เก๊ด้วยเหรอพันปอนด์เก๊ด้วย ไม่ใช่พันปอนด์เดี๋ยวมันศูนย์จุดศูนย์หนึ่งปอนด์ ศูนย์ศูนย์ปอนด์ ปอนด์เก๊
เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยไม่ใช่ของใหญ่ว่ะ
เอ้ยมีอะไรจะให้อ่ะเอาไปดิ
ไหลไหล
เออ
เอ้ยไหลไหลไหล เอ้ยเป้านิ่งนี่เป้านิ่งนี่
โอ้ยตอนนิ่ง
เป้านิ่งสิบสองไอ้กาสิบสองไอ้กา
ตอนนิ่งตอนนิ่ง
เป้านิ่งเป้านิ่ง เอ้ยตรงนั้นอร่อยเปล่า
ตอนนิ่ง
เป้านิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อุตส่าห์จะรอดแล้ว
เกมจะเปลี่ยนสักเล็กน้อยนะครับ
นึกว่าจะรอดแล้วใช่ไหม
มันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาไล่ไล่ดูคนก่อนมีใครเล่นเพิ่มอีกไหม
ไอ้เหี้ย
วันหลังวันหลัง
ไอ้ หนึ่งไอ้
โอ
วันนี้ก็เล่นเล่น้
เหี้ย
ย
กันแป๊บเดียวก็หา เอ
ไอ้เหี้ยยังโคตรมันเลย
อืม
ไอ้สัตว์